เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกำปั่นสตอรี่อีกแล้ววันนี้ พ่อก้อยกับกำปั่นและแม่ปิง
ชานชาลา
มาที่ชานชราคาเฟ่นะ
ชานชาลาคาเฟ่
อ่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงรถไฟเลยที่นี่เขาจะมีรถไฟวิ่งด้วยนะ นี่รถไฟจิ๋ว โอ้โหนู่นเห็นรถไฟแล้วไกลๆดูรางรถไฟสิ เล็กมากเลยอ่ะโอ้โห สุดยอดเลยที่นี่ อยู่จังหวัดอ่าอยู่แถวอ่าองครักษ์นะครับผม เอ มีรถไฟวิ่งด้วย โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างแล้วก็จะมีอะไรให้เรากินบ้างนะครับผม อ่าเราก็มาถึงบริเวณนี่ ตรงบริเวณคาเฟ่แล้วนะ นี่ นี่รถไฟวิ่งแล้ว รถไฟวิ่งแล้ว โอ้โหวิ่งไปแล้ว โอ้ไปแล้วกระปัน เอาละครับเดี๋ยวเรามาทานอาหารหรือทานของว่างขนมกันก่อนนะที่คาเฟ่นี้ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟกันเดี๋ยวก็ปั่นจะนั่งกับพ่อก้อยนะและแม่ปิงด้วย ปั่นจะนั่งกี่รอบวันนี้
สอง
สองรอบอ่ะ ไหวเหรอ มันวิ่งเร็วนะ อยากนั่งหรือเปล่าคะ โอเคอย่าไปดูกัน เสร็จแล้วโหสองรอบ โอเค
อ่ะเดี๋ยวมานั่งใหม่พี่ชำระเงินเลยไหมคะเออชำระเงินเลยค่ะ
อ่า ทีนี้สองรอบนะ คนละห้าสิบบาทนะ
เดี๋ยวมาใหม่นะลูกเราไปกินขนมก่อนเดี๋ยวขนม
เดี๋ยวเราไปกินขนมก่อนแล้วเรามาเล่นต่อ
เสร็จแล้วก็ไปทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาขอพี่นั่งใหม่อีกรอบนึงโอเคไหม
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันโอเค อ่า
ร้อยห้าสิบอ๋อขอโทษค่ะชำระเงินเลยค่ะ
อ๋อ นี่นะครับผมเราก็ย้ายมานั่งที่ซุ้มเนาะริมน้ำโหบรรยากาศดีมาก เพื่อนๆ ดูสิ มีปลาด้วย นี่ปลาทับทิม โอ้โห แล้วก็ปั่นนั่งอ้าว น้ำขึ้น นั่งไม่ได้ซะแล้ว <laughs> ได้แค่นั้นนะลูก โอเคไหม
ค่ะ
โอ้ที่นี่น้ำใสด้วยนะ แล้วก็มีปลาเยอะด้วยดูสิเขามีให้อาหารปลาปะโอ้ปลาทับทิมเต็มเลย
เดินได้ปะ
ไม่ได้ยัง
เล่นน่ะ
ดีๆระวังนะอย่าไปจับอันนั้นอีกนะไม่เอาแล้วนั่งดีๆไม่ต้องจับเบาะรู้ว่า
เอาแล้วครับผมอาหารเราก็มาแล้วนะแต่ เป็นสั่งกินแบบของกินเล่นเฉยๆนะขนมขนมเกี๊ยวทอดอะไรแบบนี้ เพราะว่าเราเพิ่งทานข้าวมานะเมื่อสักครู่นี้ นี
นั่งนู้นเลยลูก่นั่งนู้นเลย
มีขนมโทสต์นี่
อุ้ยระวัง
มีไอติมแล้วก็กล้วยแล้วก็โทสต์ไอติมนี่
อ่ะ
อันนี้
ไกลแม่จัง
เกี๊ยวทอดกุ้ง นี่
แม่มู
นะครับของพ่อนะ
งั้นของหนูอ่ะ
กระปานกินเลยไหมรอก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ
ยาเลยไหมกินได้เลย
จัดการเลย
โอ้ยมันเปียกนี่นายังไงอะนี่นี่ดีกว่าว่าสภาพอืมต้องต้องคนละคนใช้ช้อน
เออ
เงียบ
ร้อนร้อนเปล่า
โอ้ยไอติมละลายแล้ว
อืม อืมหอม
เงียบ
อืม
อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินขนมเมื่อกี้ ไม่ได้กิน ไม่ถ่ายรูปไปนะอืมวิปครีมอร่อยไป
เอาละครับผมตอนนี้เราก็ไปซื้ออาหารปลามาแล้วเรียบร้อยนี่ถุงละสิบบาทสี่ถุงฟรีหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเคครับปานจัดการเลย มาเฉยพ่อหน่อยพ่อเดี๋ยวถ่ายพ่อหน่อย เดี๋ยวพ่อแกะ
ดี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 
ไม่ต้องหมุนเดี๋ยวเพื่อนๆเวียนหัว โอเคเดี๋ยวพ่อแกะแป๊บเดียว
ถ่ายบรรยากาศค่ะ
บรรยากาศสวยๆใช่ไหมโอเคมาได้แล้ว นี่นะครับแกะแล้วให้เรียบร้อยกระปั่น จัดการเลยเนี่ยมามาลองนี้แล้วโอ้โหดูดิมาลองนี้แล้ว
ระวังระวังจับเสื้อลูกไว้เอาดึงไว้
ว้า
นั่งลงตรงนี้ก็ได้นี่เนี่ย
ว อ่าปั่นนั่งลงนั่งลงนั่ง
นั่งตรงเนี้ยตรงพื้นศาลาเนี่ยลูก
เออโอเค โอ้โหมามาแล้ว อืม โอ้มาเต็มเลย มีทั้งปลาโอ้โหปลาปลาทับทิมนะส่วนใหญ่นะแต่ปลาทับทิมสีสวยมากเลยอ่ะ
ป่าระวังเดี๋ยววิ่งไป จับเดี๋ยวว่าเอาขาดัน
อืม โอ้โห นี่มีที่ใส่ด้วยนะครับ นี่โอ้โหมากันเต็มเลยโอ้โห กินอย่างอร่อยอร่อยหมับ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  อ่ะ อ๋อถ้าเป็นมีรูด้วยเหรอ อ่ะ ไม่ต้องออกหรอกลูก ไม่ต้องปิดรูไว้ก่อน เขย่าเขย่า <laughs> นี่คือวิธีการให้อาหารปลานะคะ ทีเดียวหมดเลยค่ะ โอ้โหเป็นกูดไอเดีย เอาแล้วครับผม กลับปั่นเล่นอีกรอบหนึ่งก่อนกลับบ้านนะครับ ไปแล้ว
ใครกับใครแล้วลูก
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาเที่ยวทานอาหารที่ชานชาลา ยี่สิบสอง คาเฟ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับปันบอกลาเพื่อนๆหน่อย
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกำปั่นสตอรี่ด้วยนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย อันนี้ทางผู้หญิง